การเมืองท้องถิ่นในอดีตนะครับก็จะเป็นการเมืองที่ถูกขับเคลื่อนด้วยตระกูล นักการเมืองท้องถิ่นแล้วขับเคลื่อนด้วยกระสุนที่เป็นเงิน ไหลเวียนมา แล้วก็เขาก็จะอาศัยเครือข่าย หัวคะแนนที่มีอยู่เนี่ย ไประดมคะแนนขึ้นมาแล้วก็ชนะใครมีเครือข่ายมาก ก็มีโอกาสที่จะชนะสูงนะแล้วก็เครือข่ายนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่ามันก็จะต้องมี การหล่อเลี้ยงเครือข่ายอะไรต่างๆทีนี้พอครั้งนี้เนี่ยพอการเกิดขึ้นของ คณะก้าวหน้าเนี่ย ก็สร้างบรรยากาศ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็มีการพยายามนำเสนอตัวนโยบายในการพัฒนาจังหวัดขึ้นมา พยายามที่จะสร้าง วิสัยทัศน์ใหม่ๆในการพัฒนาจังหวัด ในระดับท้องถิ่นขึ้นมา และในขณะเดียวกันเขาก็มีวิธีการหาเสียงโดยการชี้ให้เห็นถึงจุดบกพร่องของการเมืองแบบเก่าๆภายใต้ระบบเครือญาติเราก็จะเห็นได้ว่ามีโครงการต่างๆเนี่ยที่เป็นซากของโครงการ อยู่เยอะมาก ภายใต้การดำเนินงานของกลุ่มนักการเมืองเก่าๆหลายจังหวัด แต่อันนี้อันที่จริงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองหรอก หน่วยงานราชการหลายที่ ก็จะมีซากของโครงการที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยมาก คือมันก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากการเลือกตั้ง ในระดับชาติด้วยอย่างคุณธนาธรหรือว่าอาจารย์ปิยบุตรอะไรต่างๆซึ่งเคยเป็นแกนนำของพรรคอนาคตใหม่เมื่อเล่นการเมืองระดับชาติแล้วเนี่ยแทนที่จะหยุดแล้วก็ไม่ยุ่งกับการเมืองเขาก็เปลี่ยนเวทีเล่น ไปเล่นเวทีท้องถิ่นเขาก็ยังสนใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงการเมืองไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับชาติหรือการเมืองระดับท้องถิ่น ทีนี้เนี่ยกลุ่มจารีตนิยมเนี่ยเขากลัวคนกลุ่มนี้มากนะกลัวทั้งคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรคุณช่ออะไรเนี่ยเขามีความกลัว แล้วก็ กลุ่มนี้ซึ่งต่อมาเรียกว่าเป็นคณะก้าวหน้าใช่ไหมฮะ เมื่อเล่นเวทีระดับชาติไม่ได้เขาก็ไปเล่นการเปลี่ยนแปลงระดับท้องถิ่น ซึ่งก็เป็นเวทีที่เขาสามารถทำได้อยู่แล้วก็ไปจัดตั้งเป็นคณะก้าวหน้าส่งคนเลือกตั้งอบจ. 41 อบจ. 41 จังหวัดนะ แล้วก็เตรียมการที่จะส่งคนลงสมัครเทศบาล อีกหลายร้อยที่นะ ในการเลือกตั้งระดับเทศบาลที่ผ่านมา ทีนี้โมเมนตัมอันนี้เนี่ยเมื่อเปลี่ยนแปลงการเมืองระดับชาติด้วยกลุ่มตัวเองไม่ได้แต่ว่าในระดับชาติก็ยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ ซึ่งก็ยังถือว่ายังมีบทบาทที่สำคัญในสภา เมื่อกลุ่มก้าวหน้าแกนนำอนาคตใหม่เดิมไม่สามารถเล่นการเมืองในระดับชาติเขาก็ไปเล่นท้องถิ่นตอนนี้ก็เคย ทำให้เกิดการเมืองคู่ขนาน ขึ้นมา2เวทีเลย ที่ทำให้ พลังของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีมากขึ้นด้วยซ้ำไปในมุมมองของผม เพราะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเดิมเนี่ยอย่างเลือกตั้งอบจเนี่ยมันเป็นสนามของพวกนักการเมืองท้องถิ่นเป็นสนามของเครือญาติ ของนักการเมืองผู้มีอิทธิพลทั้งหลาย ประเภทบ้านเล็กบ้านใหญ่อะไรก็ว่ากันไปหรือบางจังหวัดอาจจะไม่มีบ้าน แต่ว่าก็จะมีเจ้าถิ่นที่เป็นนักการเมืองระดับชาติอยู่ก็จะส่งเครือญาติของตัวเองพี่บ้างน้องบ้างลูกบ้างแม่บ้างอะไรก็ต่างๆก็ลงไปคุม อันนี้ก็เป็นการเมืองท้องถิ่นในอดีตเป็นการเมืองของครอบครัวนักการเมืองของเป็นเครือญาติทางการเมือง แล้วก็เขาก็จะอาศัยเครือข่าย หัวคะแนนที่มีอยู่เนี่ย ไประดมคะแนนขึ้นมาแล้วก็ชนะใครมีเครือข่ายมาก ก็มีโอกาสที่จะชนะสูงนะแล้วก็เครือข่ายนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่ามันก็จะต้องมี การหล่อเลี้ยงเครือข่ายอะไรต่างๆขึ้นมา อันการเมืองท้องถิ่นในอดีตนะครับก็จะเป็นการเมืองที่ถูกขับเคลื่อนด้วยตระกูล นักการเมืองท้องถิ่นแล้วขับเคลื่อนด้วยกระสุนที่เป็นเงิน ไหลเวียนมา ทีนี้พอครั้งนี้เนี่ยพอการเกิดขึ้นของ คณะก้าวหน้าเนี่ย ก็สร้างบรรยากาศ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็มีการพยายามนำเสนอตัวนโยบายในการพัฒนาจังหวัดขึ้นมา พยายามที่จะสร้าง วิสัยทัศน์ใหม่ๆในการพัฒนาจังหวัด ในระดับท้องถิ่นขึ้นมา และในขณะเดียวกันเขาก็มีวิธีการหาเสียงโดยการชี้ให้เห็นถึงจุดบกพร่องของการเมืองแบบเก่าๆภายใต้ระบบเครือญาติเราก็จะเห็นได้ว่ามีโครงการต่างๆเนี่ยที่เป็นซากของโครงการ อยู่เยอะมาก ภายใต้การดำเนินงานของกลุ่มนักการเมืองเก่าๆหลายจังหวัด แต่อันนี้อันที่จริงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองหรอก หน่วยงานราชการหลายที่ ก็จะมีซากของโครงการที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยมาก เพราะเนี่ยเมื่อเขาคิดที่จะ เปลี่ยนแปลง การเมืองระดับท้องถิ่น ก็เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงในระดับอบจ.ก็ถูกกำหนดมาให้เลือกตั้งก่อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงทิศทางนโยบายเพราะอบจ.เนี่ย ก็ถือว่าดูแลทั้งจังหวัดแล้วก็มีงบประมาณเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะ บางจังหวัดก็มีระดับหลักหลายพันล้าน แล้วก็งบประมาณเหล่านี้ก็สามารถที่จะ ทำโครงการหรือว่าพัฒนาการศึกษาการสาธารณสุขสวัสดิการคนในจังหวัด ได้ นายกอบจ.ที่เก่งๆบางคนเนี่ยเขาสามารถเป็นผู้ประสานระหว่าง ระดับท้องถิ่นที่เล็กกว่าเขาก็คือระดับเทศบาลกับส่วนภูมิภาคระดับผู้ว่า แล้วทำให้เกิดการยอมรับและก็สร้างความโดดเด่น ในการพัฒนาจังหวัดก็มีนะแต่ว่าบางที่ก็อาจจะเป็นแบบเครือข่ายแบบเก่าแบบเดิมก็มี แต่ยังไงก็ตามในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าถ้าเป็นจังหวัดหลักๆอย่างเช่นเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลา หรือว่ารอบๆกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลต่างๆก็เป็นสนามการต่อสู้ ระหว่างเครือข่าย ของนักการเมืองเก่า กับ กลุ่ม นักการเมืองที่พยายามเสนอความคิดกลุ่มใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะ ลงไปแข่งขันในสนามเหล่านี้แน่นอนว่า มันอาจจะยากอยู่พอสมควรเพราะในระดับท้องถิ่นในระดับจังหวัดนั้นเนี่ย ถ้าเป็นแบบแผนเดิมเนี่ยการอาศัยนโยบาย ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นของใหม่มากๆ ในสนามเหล่านี้นะเพราะงั้นในโอกาสที่รับชัยชนะเนี่ย ก็อาจจะมีบางพื้นที่ที่อาจจะเป็นเมืองมหาวิทยาลัยมีนักศึกษาเยอะๆมีคนรุ่นใหม่เยอะๆแต่ว่าเนื่องจากว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมันมีทั้งเขตเมืองแล้วก็เขตชนบทเขตกึ่งชนบท ถ้าเป็นเขตชนบท อิทธิพลของเครือข่าย ของนักการเมืองก็ยังมีสูงแต่ว่าในเขตเมืองอะไรต่างๆเนี่ย อิทธิพลของ กระแสความคิดของนโยบายก็ มีสูงเช่นเดียวกัน แล้วก็ โอกาสก็ยังมีอยู่เพราะว่าในปัจจุบันในโลกสังคมออนไลน์ ก็ขยายตัวอย่างกว้างขวางเพราะงั้นโอกาสที่เขาจะใช้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เป็นกลไกในการสื่อสารสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงแล้วก็เมื่อมีประชาชนมีความเข้าใจมากโอกาสที่จะชนะเลือกตั้ง ในบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เมืองใหญ่ๆก็มีความเป็นไปได้ ในบางจังหวัดนะสำหรับคณะก้าวหน้าแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้ามองในภาพรวมส่วนใหญ่ ผมก็คิดว่าพลังของเครือข่าย ทางการเมืองก็ยังคงมีอิทธิพลหลักอยู่ คกต.อันนี้ก็เป็นผลสืบเนื่อง ผมคิดว่ามันเป็นแพทเทิร์นของชนชั้นนำที่หลังจากที่จะบั่นทอน พลังก้าวหน้า ของกลุ่มนี้ของกลุ่มคนรุ่นใหม่ผ่าน ที่พยายามจัดตั้งพรรคการเมืองมาช่วงแรกก็คืออนาคตใหม่ซึ่งอันนั้นก็ทำสำเร็จ ระดับหนึ่งก็คือสามารถที่จะยุบพรรคการเมือง พรรคอนาคตใหม่ได้ นะก็บั่นทอนพลัง การต่อสู้ที่เป็นทางการของพลังทางความคิดนี้ลงไประดับหนึ่ง ทีนี้พอคณะก้าวหน้า กำหนด แนวทางในการ การเมืองท้องถิ่นเนี่ยกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็คิดว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายอีกอันหนึ่งนะ ที่จะไปคุกคาม อุดมการณ์แบบจารีตนิยมนะหรือว่าการรวมศูนย์อำนาจแบบเดิมก็เลยพยายามใช้ มวลชนและก็ใช้กลไก ที่ตัวเองสามารถ ที่จะควบคุมได้ ลงไปจัดการส่วนจะได้หรือไม่ได้ ก็คงจะต้องดูผลกันอีกทีหนึ่ง ว่าเป็นยังไง แต่ถ้าดูแพทเทิร์นเก่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าหากว่ากกต.ลงไปแล้วเนี่ยคือบางทีเนี่ย แม้กระทั่งกฎหมายไม่เอื้อเนี่ยโดยอาศัยเทคนิคทางกฎหมายเขาก็พยายามทำให้เชื่อมโยงนะถ้าหากว่ามีธง ไว้ว่าจะต้องสกัดกั้นไม่ให้กลุ่มนี้เติบโต นะเขาก็จะใช้ธงเหล่านี้นะซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเริ่มเห็นแล้ว ที่จะ ใช้กระบวนการแบบนี้ อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่กรณีนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก